กราบเรียนครับขอหารือท่านประธานนิดครับว่ามาตรา
เชิญท่านประธานครับ
12 เนี่ย มันเป็นมาตราคุม แล้วก็ในมาตรา
ครับ
12 เนี่ยมีมาตราย่อยของตัวกฎหมายเอง ซึ่ง มีการแก้ไขบ้าง ไม่มีการแก้ไขบ้าง นะครับถ้าหากว่าจะให้ครบถ้วนเนี่ย ก็จะเริ่มจากมาตรา 12 นะฮะแล้วก็ในส่วนใดที่มีการแก้ไขก็ให้ไล่รายมาตราย่อย นะครับมันถึงจะครบนะอย่างนั้น
ครับเดี๋ยวผมอ่าน
ฮะ
นะแล้วท่านคอยดูนะว่าถูกต้องหรือเปล่า จะเป็นการถาม ตามการแก้ไขมาตรา 12
ครับใช่ครับใช่
มาตรา 12 มีการแก้ไขชื่อหมวด
ใช่ครับ
2 การไต่สวนข้อเท็จจริง และมาตรา 23 มาตรา 23/1 มาตรา 23/2 มาตรา 24 มาตรา 25 มาตรา 26 มาตรา 27 มาตรา 28 มาตรา 29 มาตรา 30 มาตรา 30/1 มาตรา 31 มาตรา 32 มาตรา 34 มาตรา 35 มาตรา 36 มาตรา 37 มาตรา 38 มาตรา 39 มาตรา 40 มาตรา 41 มาตรา 42 มาตรา 43 มาตรา 45 มาตรา 4 มาตรา 44 แล้วก็มาตรา 45 นะฮะและมาตรา 46 มาตรา 47 มาตรา 48 มาตรา 49 และมาตรา 50 นะครับ อันนี้เป็นมาตราคมถูกแล้วนะฮะแต่ว่า มาตราที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะรวมอยู่ในประเด็น ที่ว่า มาตราคลุมเนี่ยต้อง เห็นชอบก่อน